สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาทดลองทำโจทย์เกี่ยวกับการทดสอบสมมติฐาน กรณีที่ประชากรสองกลุ่มไม่รู้ค่าความแปรปรวนแล้วก็กลุ่มตัวอย่างน้อยกว่า สามสิบ จะลองทำให้ดูนะคะ จากโจทย์นะคะโจทย์ข้อนี้เราต้องการทดสอบสมมติฐานว่าเหล็ก A มีความแข็งมากกว่าเหล็ก B หรือไม่ที่ระดับนี้สำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนนี้เขากำหนดให้ก็คือเขาให้ค่าความแข็งของเหล็ก A จำนวนเจ็ดค่าแล้วก็ค่าความแข็งของเหล็ก B จำนวนหกค่าตามตารางนะคะ อ่าเริ่มต้นเริ่มต้นนะคะก็ต้องเตรียมเครื่องคิดเลขกันขึ้นมาเลย แรกสุดเนี่ยเราต้องคำนวณหาค่าเฉลี่ยนะคะก็คือ x bar แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ s ต้องหาสี่ตัวนะคะก็คือ x bar A x bar B S A แล้วก็ S B อ่าถ้ามีเครื่องคิดเลขแล้วกดพร้อมกันเลยค่ะ
อ่าเริ่มต้นก็ต้องหาค่าเฉลี่ยกับค่า เอส ดี นะคะอ่าเราก็เข้าไปที่โหมด จากนั้นเลือกสาม อ่าแล้วก็เลือกหนึ่ง จากนั้นเราก็ป้อนค่านะคะหนึ่งห้าแปด เท่ากับ หนึ่งห้าห้าเท่ากับหนึ่งหกหนึ่งเท่ากับ หนึ่งห้าสองเท่ากับ หนึ่งหกศูนย์เท่ากับ หนึ่งหกสองเท่ากับ แล้วก็หนึ่งหกสองเท่ากับอ่าเจ็ดตัวจากนั้นกด เอ ซี นะคะแล้วก็ Shift แล้วก็ Stat นะคะจากนั้นเราก็เลือกสี่นะคะสี่ก็จะเห็นว่ามี x bar อยู่ที่หมายเลขสองเราก็กดสองเท่ากับอ่า เราก็จะได้แล้วว่า x bar A เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดห้าเจ็ดหนึ่ง อ่าจากนั้นเราก็เลือก Shift Stat ใหม่นะคะเลือกสี่ ทีนี้ เอส ดี ก็คือหมายเลขสี่คือ เอส เอ็กซ์ เรากดเท่ากับ เราก็จะได้ว่า เอส เอ เท่ากับ สามจุดแปดสอง สาม โอเค อ่า เราก็เริ่มใหม่เข้าใหม่นะคะโหมดสาม เลือกหนึ่งอ่าโอเคจากนั้นทำของ B หนึ่งสี่ห้าเท่ากับ หนึ่งห้าสามเท่ากับ หนึ่งห้าหกเท่ากับหนึ่งสี่เก้าเท่ากับหนึ่งห้าห้าเท่ากับ หนึ่งสี่สองเท่ากับโอเคหกตัวกด เอ ซี จากนั้น Shift Stat นะคะเลือกสี่ นะสี่จากนั้นเลือกสองเพื่อที่จะหา x bar เราก็จะได้ x bar b เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าจากนั้นเราก็ shift stat นะคะเลือกสี่ S ก็คือ เอส เอ็กซ์ ก็คือหมายเลขสี่ กดเท่ากับ อ่าเราก็จะได้เป็น เอส บี เท่ากับ ห้าจุดหกห้า อ่าหกแปดก็ปัดนะคะเป็นเจ็ด อ่าเราก็ได้ครบสี่ตัวเรียบร้อยค่ะ สำหรับการหาค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของรุ่น ห้าพันแปด นะคะเริ่มต้นกดโหมด แล้วก็เลือก สาม เอส ดี ค่ะจากนั้นเราก็ป้อนค่านะคะ หนึ่งห้าแปด เอ็กซ์ อี แล้วก็ หนึ่งห้าห้า หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งห้าสอง หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสอง อ่ะเรียบร้อยจากนั้นกดฟังก์ชัน แล้วก็กด หก result นะคะก็จะออกมานะคะจะเห็นว่า x bar เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุด ห้าเจ็ดหนึ่ง เราก็เลื่อนลงมานะคะ อ่ะตัว s ก็คือ sigma x sigma n ลบหนึ่งนะคะก็คือ สามจุดแปดสองสาม โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยทีนี้เราต้องการกรอกใหม่นะคะเราต้องการกรอกของ B เราก็แค่ลบนะคะเราก็ลบ อ่าเราก็ลบให้หมด จากนั้นก็ของ B เราก็เริ่มที่หนึ่ง สี่ ห้านะคะหนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ สอง แล้วก็กดฟังก์ชัน แล้วก็เลือก หก result เรียบร้อยค่ะเราได้ของ x bar b ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็เลื่อนลงมานะคะอย่าลืมนะคะ sigma n ลบหนึ่งนะคะก็คือ ห้าจุดหก ห้า หกแปด ก็ปัดเป็น เจ็ด อ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ
อ่ะโอเคนะคะตอนนี้เรากดเครื่องคิดเลขแล้วเราจะได้ x bar A x bar B S A S B นะคะ โอเค จากนั้นขั้นตอนต่อไป เราก็ทดสอบความแปรปรวนนะคะเนื่องจากตอนนี้เราไม่รู้ว่าความแปรปรวนของสองกลุ่มเท่ากันหรือไม่เท่ากันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้สูตรที่หกหรือสูตรที่เจ็ดนะคะเริ่มต้นตั้งสมมติฐานก่อน สมมติฐานหลัก เอส ศูนย์ ก็คือความแปรปรวนเท่ากันถ้ามาตกข้อนี้เราจะใช้สูตรที่หกนะคะหรือ เอช หนึ่ง สมมติฐานรองความแปรปรวนไม่เท่ากันถ้ามาตกข้อนี้เราจะใช้สูตรที่เจ็ด ค่าสถิติที่ใช้ทดสอบก็คือค่า f นะคะค่า f อ่าสูตรนี้นะคะ ทีนี้เราต้องใช้ค่า s เอส หนึ่ง กับ เอส สอง ใช่ไหมคะทีนี้มีข้อกำหนดอยู่ว่า ตัวที่อยู่ข้างบนจะต้องเป็นค่ามากนะคะ จะต้องเป็นค่ามาก เพราะฉะนั้นเราก็มาดูระหว่าง เอส เอ กับ เอส บี จะเห็นว่า เอส บี เนี่ยมากกว่า เพราะฉะนั้น เอส บี มากกว่าเราก็ให้อยู่ข้างบน นะคะ ข้างล่างก็จะเป็น เอส เอ โอเคนะคะ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ สองจุดหนึ่งเก้า อย่าลืมยกกำลังสองด้วยนะคะ อ่าทีนี้เรารู้แล้วว่า เอส บี เท่ากับ ห้าจุดหกห้าเจ็ด เป็นค่ามาก เพราะฉะนั้น V V เท่ากับ n ลบหนึ่งนะคะ วี บี ก็เท่ากับหกลบหนึ่งก็จะเท่ากับห้า วี เอ ก็เป็นเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับหก ทีนี้เรามาเปิดตารางนะคะ ตาราง F ตาราง F จะเปิดที่ อัลฟาแล้วก็ วี หนึ่ง วี สอง ย้ำนะคะว่า วี หนึ่ง วี สอง ต้องดูว่าเราเอาอะไรไว้ข้างบนก็จะเป็น วี หนึ่ง เพราะตอนนี้เราเอา เอส บี ไว้ข้างบน วี บี ก็ต้องเป็น วี หนึ่ง เพราะเราก็จะเปิดที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง ก็คือเปิดที่ ห้า แล้วก็ หก ทีนี้อัลฟาเนี่ยเราใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนื่องจากว่าเป็น two tail นะคะ two tail ระดับนี้สำคัญจะต้องหารสองนะคะ โอเค จากนั้นเราก็เปิดตารางก็จะได้ค่าออกมา สี่จุดสามเก้า เรา F คำนวณเทียบกับ F ตารางนะคะ เทียบกัน จะเห็นว่า F คำนวณน้อยกว่า F ตาราง เพราะฉะนั้นถ้า F คำนวณน้อยกว่า F ตาราง เราก็สรุปได้ว่าตกนอกเขตวิกฤตก็ยอมรับ เอส ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าความแปรปรวนของสองกลุ่มเท่ากัน เราก็เลยใช้สูตรที่หก โอเคนะคะ ซึ่งถ้ามากกว่าสมมุติออกมาเป็นมากกว่า เราก็ต้องไปใช้สูตรที่เจ็ด นะคะ อ่ะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราจะใช้สูตรที่หก เราก็ทำการทดสอบสมมติฐานกันต่อนะคะ ทดสอบว่าเหล็ก A แข็งมากกว่าเหล็ก B หรือไม่นะ เราก็ตั้งสมมติฐานก่อน สมมติฐานหลักเราก็ให้มิว A เท่ากับมิว B หรือถ้าย้ายข้างมาก็จะเป็นมิว A ลบมิว B เท่ากับศูนย์ สมมติฐานรองหรือ เอช หนึ่ง ก็จะเป็นมิว A มากกว่ามิว B ซึ่งก็ตรงกับที่เราต้องการทดสอบว่าเหล็ก A แข็งมากกว่าเหล็ก B หรือไม่นะคะ ตรงนี้ ย้ายข้างมาเราก็จะได้เป็นมิว A ลบมิว B มากกว่าศูนย์ ซึ่งตรงนี้ก็จะบอกว่าเหล็ก A แข็งมากกว่าเหล็ก B นะคะ จากนั้นเราก็รู้แล้วว่าจากข้อที่สองเมื่อสักครู่นี้เราทดสอบความแปรปรวนเรารู้แล้วว่าใช้สูตรที่หกเป็นค่า t นะคะ จากสูตรที่หกเนี่ยเราหาค่า v โดย v เท่ากับ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง ลบสอง เราก็จะได้ว่า เอ็น หนึ่ง ก็คือเจ็ด เอ็น สอง ก็คือหก วันก็เป็นเจ็ดบวกหกลบสองก็เท่ากับสิบเอ็ด เราได้ v เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ จากนั้นเราสร้างเขตวิกฤต ในการสร้างเขตวิกฤตเนี่ยให้เราดูที่สมมติฐานรองถูกไหมคะ ถ้าเป็นไม่เท่ากับเราก็จะได้เป็น two tail ก็คือมีสองหาง แต่กรณีข้อนี้จะเห็นว่าเป็นมากกว่า มากกว่าก็คือจะใช้เป็น one tail ก็คือหางเดียว แล้วมันมากกว่า เพราะก็จะเป็นหางเดียวทางขวานะคะ หางเดียวทางขวา โดยที่อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้ว v เราคำนวณแล้วเท่ากับ สิบเอ็ด เราก็จะได้รูปนี้ออกมา ก็จะเห็นว่าเป็นทางทางเดียวหรือหางเดียวทางขวานะคะ ที่สีแดงๆ T ก็จะเปิดที่ T แล้วก็อัลฟา V อัลฟาไม่ต้องหารสองนะคะ เพราะว่าเป็นทางเดียวหรือหางเดียวนะคะ เป็น one tail เราเปิดที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ สิบเอ็ด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามหกสาม นะคะ ก็ตามรูปนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า T อ่าเรารู้เรารู้แล้วว่า T ที่มาเป็นเขตวิกฤตก็คือได้เท่ากับ หนึ่งจุดสามหกสาม จากนั้นเราก็คำนวณเพื่อหาค่า T คำนวณ นะคะ จากสูตร T คำนวณ จะเห็นว่าเราก็ต้องหาค่า เอส พี ก่อนนะคะ หาค่า เอส พี อ่าเราก็จะได้ว่า เอส พี เท่ากับก็เอาค่าต่างๆมาแทนนะคะ เอามาแทนในสูตร ก็จะได้ เอส พี ออกมา ได้ เอส พี เสร็จเราก็เอา เอส พี มาแทนเพื่อจะหาค่า T นะคะ ตรงนี้แทนค่า มิว A ลบมิว B ตรงนี้เนื่องจากเรากำหนดว่ามิว A ลบมิว B เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เท่ากับศูนย์ อย่าลืมว่าตรงนี้เราเอามิว A ลบมิว B เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเป็น x bar A ลบ x bar B นะคะ ก็คือเอา A ตั้งลบด้วย B ที่เหลือก็แทนสูตรนะคะ ตรงนี้ จะได้ค่าออกมา สามจุดสามเจ็ด นะคะ สามจุดสามเจ็ด เราเอา สามจุดสามเจ็ด ตรงนี้ไปเทียบกับเขตวิกฤตว่าตกพื้นที่ขาวหรือว่าแดง ถ้าขาวเห็นไหมคะ ขาวเราจะยอมรับ เอช ศูนย์ ก็คือไปยอมรับข้อแรก ถ้าตกสีแดงก็คือตกในเขตวิกฤตหรือว่า critical ก็ยอมรับ เอช หนึ่ง เพราะจะเห็นว่า สามจุดสามเจ็ด มันมากกว่า หนึ่งจุดสามหกสาม ก็ตกพื้นที่สีแดง ก็แสดงว่าเรายอมรับ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ของเราก็คือเหล็ก A แข็งมากกว่าเหล็ก B ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าเหล็ก A แข็งมากกว่าเหล็ก B ที่ระดับนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ยากใช่ไหมคะ โอเค สวัสดีค่ะ